ส่งความสุขทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มารีวิวรีวิว coffee นะจ๊ะ เห็นแวบๆ แล้วใดๆใครสนใจทักหลังมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ก็คือวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ไม่ได้พูดเจ็บเจ็บคอ เจ็บคอนะ ทำงานก็เยอะเหนื่อยก็ล้า <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนค่ะทำงานเหนื่อยก็ทำไปนะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มุ่งมั่นปากปั่นใดๆนั่นแหละ <coughs> มีคนบอกว่าทำไมไม่นั่งบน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  เป็นความสุขของฉันนะคะ เพราะอีฉันเป็นเป็นนะ เป็นครูเวนเซอร์ อินครูเวนเซอร์ นักรีวิว นักขายสินค้านะจ๊ะ ตัวเนี้ยใดๆใครใครอยากให้เป็น รีวิวใดๆทักแชทได้นะคะ รับรองเอาแบบฮาหรือเอาแบบนุ่มนวลละมุนละไมได้หมด <laughs> ไม่ไม่เกรงใจหน้าตา เพราะเรารู้ว่าเรามีคุณค่าและศักยภาพในการ present นะนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญเราน่ารัก น่ารักที่สุดในสามโลกนี้ไม่มีใครน่ารักเกินเราอีกแล้ว <laughs> นะจ๊ะก็ขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขสำหรับทุกคนนะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะทุกคนแขนขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะตื่นเช้ามาก็ขอ ให้ร่ำรวยให้ปัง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  นะคะเป้าหมายมีให้วุ่งมีให้พุ่งชน แล้วเกิดทุกคนก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ ฝากไว้